Rich happiness ต่อแอนมดใครคือต่อแอนมดนะคะ
อันนี้เป็นอวยพรเนาะอวยพรวันเกิด
เป็นอวยพรขอบคุณนะคะ Rich happiness, rich good life, rich love, rich warm full last, rich money. Thank you.
ชอบอันไหนสุดคะ
ชอบ
อยากจะ rich อันไหนสุด
rich rich happiness นี่ว่าความสุขเป็นอะไรที่เราต้องการนะคะ
ยั่งยืนนะ
แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แบบความสุขที่มีความหมายตลอดไปดีกว่า ขอบคุณนะคะ นี่เหมือนทุกคนเขินๆเกรงๆนะ ใช่ไหมละลายพฤติกรรมไหม มีละลายด้วย อ่ะ ลุย ไม่กล้าตอบเลย
รีบแล้วอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยด้วย
อุ้ยด้วย
ให้คนเขียนถามเองดีไหม
เออใครคือ
น้อง วิภาดาหรือเปล่าคะ
คุณวิภา
วิภาดาใช่ไหม
ดาทับทิมเทศ
รู้เลย
อยู่ไหนคะ
ถามว่าอะไรคะถามว่าอะไรกับพี่เจนนี่ไป
ไม่กล้าตอบเลย
เดินลงไปเองเลยอ่ะ
อ่ะ ถ้าพี่เจนนี่รับถึงได้งามแสนงาม อยู่ไหนคะคุณเวิลด์ ที่บ้านทานอะไร ทานเยอะมาก
ทานช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่นี่ชอบช็อกโกแลต อีกกี่คำถามอ่ะ ขอถามหน่อยปีหน้ามีละครกี่เรื่องคะพี่ปุ๊เจนนี่ปะที่ทำอาหารปะใช่ปะ ใช่พี่ปุ๊หรอปะ โอเค ปีหน้ามีละครกี่เรื่องแรงเงาเพลิงบุญแล้วก็มีกับพี่แอนดรูเรื่องหนึ่ง แล้วก็แรงเงาสองบทมาแล้วด้วย สนุกมาก
กระซิบได้ไหมคะว่าแซ่บเหมือนเดิมไหมแซ่บกว่าเดิม
แซ่บเหมือนเดิมคงไม่แซ่บเหมือนเดิมแต่แซ่บกว่าเดิมแน่นอน
ไอ้ยารอติดตามนะติดตามข่าวสารได้ที่
แต่ขออีกปีนึง
คือพี่จะแยกร่างถ่ายยังไงหนูถามจริงๆหลายเรื่องขนาดนี้
เดี๋ยวเอาจิตวิญญาณไปนอนก่อน
และแรงเงาสองนี่มุตตาคืนชีพค่ะ
ไม่คืนแล้วนะ
จริง ไม่ใช่หนังไม่ใช่ละครผีนะ
ไม่คืนแล้วมุนินค่ะมุนิน
แต่ว่าอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่กับพี่แอนดรูค่ะเป็นยังไงอ่ะ
อันนี้ใคร assign มาให้ถามหรือเปล่าคะโยก
สตาร์ป่ะคะ comedy ค่ะ comedy ตบจูบแต่ว่าเจนนี่ตบพี่ดิวแทนนะคะ
ก็รออยู่นะ ขึ้นเวทีดีกว่าค่ะเดี๋ยวข้างล่างจะมองไม่เห็น อ่ะ
นะ งาน fan meeting จัดมาแล้วกี่ครั้งและจัดที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เจนก่อนตกลง meeting ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่คะ พี่เจนเรามีแฮชแท็กด้วยนะใน IG
ครั้งที่แล้วจัดที่ ไก่ตะกร้า ถ้าไม่สับสนนะคะ
ลองลอง
ครั้งที่แล้วจากที่ออเดรย์
อ่า
เอายังทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ยกมือค่ะพอแล้วอ่ะวาง ข้อสี่นะ นี่ไงผ่านไป ข้อสี่ พร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยัง ใครอยากรู้บ้างเวลาพี่เจนนี่ทำงานอ่ะเจออะไรกันมาบ้าง เวลาทำงานในกองถ่ายอ่ะพี่เจนนี่ เจอเรื่องสนุกสนุกอะไรบ้างเล่าให้แฟนๆฟังหน่อย
โอ้ เจอเรื่องอะไรสนุกสนุก
โดนตดใส่หน้า
จากพระเอกที่เราไม่คิดว่าจะทำกิริยาแบบนั้น
ไม่เคยนะ
เวลาโดน
ไม่เคยนะมีเรื่องโกเปิดนี่ไม่ใช่ JT
ไม่จริง
พูดเล่น JT เนี่ยแหละ
เวลาโดนแกล้งพี่เจนนี่ทำไงอ่ะ
ทำใจค่ะ โดนแกล้งตลอด
สู้ดิ สู้เปล่า
สู้จนร้องไห้อ่ะ พี่เคนเนี่ยแหละ
พี่เคนทำอะไร
เห็นเงียบๆนะ
นอกจากแย่งขนมแล้วจำได้ว่าเคยมีแบบว่าลงข่าวโดนแย่งขนมนอนเด็ก
แย่งคือเป็นคนที่ไม่ชอบให้ไม่ชอบแบ่งขนมกับใครถ้าจะกินต้องกินให้เต็มชิ้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนก็จะรู้พี่เคนก็จะรู้ทุกคนจะรู้หมดเลยว่าอันนี้แบบ ไม่ชอบแย่งไม่ชอบแบบแบ่งของให้ใครก็จะแย่ง แย่งไปแย่งมาร้องไห้เลย
คือเข้าคอนเซ็ปต์ของกินข้าใครอย่าแตะ
ถูกต้อง
โอเค
โอเคค่ะ
ระหว่าง
เขาอยากฟังป่ะเนี่ยเล่าเนี่ย
แต่ว่า